หนูตัวนั้นอ่ะมันหลอกเราแน่เลย มันหลอกว่ามันท้องมาประมาณเนี้ย <laughs> ให้ตายสิขอรอโดนหนูหลอกค่ะ ก็คิดว่าหนูหนูแบบไม่ท้องแล้วอ้วน
ก็สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามคอลอแคเลอยู่นะคะ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามคอลอแคเลหรือว่าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ติดตามนะคะ รีบๆกดติดตามนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของคอลอแคเลนะคะ วันนี้เลยหลังจากที่เสร็จภารกิจนะคะ ก็จะมาเหมือนประมาณว่าว่างไว้อย่างนี้ดีกว่าไม่มีเพื่อนเล่นเป็นโตก็อูน้ำอูข้าวเข้าบ้านไปเรียบร้อยแล้วก็เลยมาแบบเหมือนนึกขำๆตัวเองเนาะว่ามันก็จะคือจะมาแชร์ประสบการณ์ตัวเองว่าอย่างนี้ดีกว่าในเรื่องของความผิดพลาดในการดูหนูท้องนะคะ ก็จะเอามาแชร์เพื่อนๆขำๆกลับไปกับขอด้วย หรือว่าเพื่อนๆท่านใดนะคะ อาจจะมีอาการเป็นเหมือนเรานะคะ เราก็เลยจะมาแชร์โดยตรงนะคะ เกี่ยวกับการดูหนูท้องนะคะ เนื่องจากหนูตัวนี้ชุดนี้ไม่ใช่แค่ว่าตัวนี้แหละ หลายตัวเลย เราก็ทั้งที่แบบครั้งแรกนะคะ เราลงผสม แล้วเราก็เช็คแล้วว่าเขาท้อง เราก็แยกออกไปต่างหาก แต่ปรากฏว่าเขายังไม่คลอดสักทีนะคะ เราก็จดวันคลอดไว้เนาะ เฮ้ยนี่มันก็เดือนกว่าแล้วนะ ก็ยังไม่คลอด ก็เลยคิดว่าหนูตัวนั้นน่ะ มันหลอกเราแน่เลย มันหลอกว่ามันท้องมาประมาณเนี้ย <laughs> ให้ตายสิขอหลอโดนหนูหลอกค่ะ ก็คิดว่าหนูหนูแบบไม่ท้องแล้วอ้วน <laughs> ซึ่งที่นี่นะคะ ถ้าเกิดหนูท้องน่ะ สเต็ปขอหลอเลยก็จะแบบให้อาหารอย่างดี ให้กินในสิ่งที่แบบเออ take care หน่อย ให้กินอาหารเยอะหน่อย ก็ปรากฏว่าเขาก็กินกินกินทุกวัน โอ้โห ท้องก็ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ผลสรุปสุดท้ายคือเข้าใจว่าหนูนั้นน่ะอ้วนเลย <laughs> ทั้งที่คิดว่าเขาท้องนะคะ ดูไปดูมาก็เลื่อนการคลอดของเขาไปเกือบสองเดือน เฮ้ย มันเป็นอะไรที่แปลกมากเลยว่า อุ้ยมันสองเดือนแล้วนะ หนูยังไม่คลอดเลย เราก็เลยตัดสินใจเลย คิดว่าหนูชุดนั้นน่ะ คืออ้วนแล้วก็หลอกขลอว่าท้อง เลยแบบขลอก็อัดอาหารให้เต็มเลย กินอาหารเพลินเลยอ้วนเลยค่ะ คราวนี้ก็เลยกลายเป็นว่าต้องมาจัดใหม่เพื่อที่จะลดน้ำหนักหนูในชุดนี้นะคะ ก็เลยมีการที่แบบจับอาบน้ำใหม่ แล้วก็เอาไปลงบ่อรวมกัน ก็มีอยู่สักประมาณห้าตัวเนาะ สี่ตัวห้าตัวอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเอาไปใส่บ่อไว้ แล้วก็พออาบน้ำให้เขาเรียบร้อยเลย ก็คิดว่าอยากจะแบบลดน้ำหนักเขาก็เอาสูตรการลดน้ำหนักของที่นี่นะคะ ก็จะให้หญ้าให้ข้าวเปลือกอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะมีข้าวโพดนิดหน่อยนิดหน่อยเพื่อไว้ให้เขาแทะฟัน ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นข้าวเปลือกกับหญ้านะคะ เพื่อลดอาหารเขาก็ให้เขาสามวัน แล้วก็เว้นก็ให้หัวอาหารมั่งอย่างเงี้ยค่ะ ก็สลับกันเพื่อที่จะลดน้ำหนักเขาลงมา เพราะว่าที่ชั่งแต่ละตัวก็ซัดโลสองขีดโลสามขีด ถามว่าหนูที่อ้วนนะคะ ที่นี่ขอแนะนำเลยหรือว่าขอบอกเลยแชร์ประสบการณ์เลยว่า เราใช้แม่พันธุ์ที่อ้วนเกินไป มันจะทำให้เราได้ผลผลิตที่ไม่ดีนะคะ ทิ้งช่วงในการคลอดหรือบางทีก็เป็นหมันมั่งให้ลูกเราไม่ได้อย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราเสียโอกาสตรงนั้นไป เราก็เลยจะไม่แนะนำให้ใช้หนูที่อ้วนหรือว่ามีน้ำหนักเยอะนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่ผิวค่ะ เหมือนคนเลยอ้วนแล้วขี้เกียจอะไรประมาณเนี้ย <laughs> อ่ะ แล้วก็มาพูดต่อนะคะ พอเราแยกหนูในชุดอ้วนที่เราคิดว่าเขาท้องนะคะ ทั้งที่นมเขาก็ออกนะ เราก็เห็นแล้วว่านมเขาก็ออกก็เต่งๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวท้องเขาก็ใหญ่ๆแบบเหมือนห้อยๆนั่นแหละ แต่ด้วยความที่ว่าหนูชุดนั้นนะคะ เป็นหนูชุดที่ว่าอายุเขาเริ่มเยอะแล้ว หนึ่งปีขึ้นไปแล้ว ก็เลยกลายเป็นว่าเราก็คิดว่าเขาไม่ท้องเนาะ ก็เลยจับแยกใส่บ่อต่างหากอดอาหารอะไรเงี้ย ก็ทิ้งไว้อยู่อย่างนั้น โห น่าแปลกใจมากเลย เราพลาดอีก กลายเป็นว่าหนูคลอดลูก คลอดลูกในบ่อเฉยเลยอะ อันเนี้ยนะคะ ก็ที่เหตุผลที่ขลอมมาแชร์ให้เพื่อนๆทราบก็เพราะว่าอยากให้เพื่อนๆทราบว่าหนูเขามีโอกาสคือหนูถ้าส่วนใหญ่แล้วใช่ไหมเพื่อนจะเข้าใจว่าหนูเขาจะใช้เวลาหนึ่งเดือนในการคลอดลูก แต่ถ้าในกรณีที่หนูอายุเยอะนะคะ ช่วงการคลอดของเขาเนาะสายรกของเขามันก็จะทิ้งช่วงไปแบบยืดยาวไปอย่างเงี้ยเหมือนชุดตั้งแต่ปีกว่าหนูหนึ่งปีขึ้นไปเหมือนพี่กุลนะคะหนึ่งปีสองเดือน ก็ทิ้งช่วงเป็นสองเดือนเลยกว่าจะคลอดลูกให้เราหนูก็เลยเข้าใจว่าโอ้โหพวกนี้เป็นหนูที่เหมือนประมาณว่าเขาทิ้งช่วงไปแล้วเพราะว่าอายุเยอะแล้วเป็นหนูที่มีอายุหนึ่งปีขึ้นไปนะคะพี่กุลหนึ่งปีสองเดือนแล้วก็ชุดนั้นก็น่าจะเป็นหนึ่งปีสี่เดือนสามเดือนแล้วก็เลยเข้าใจผิดว่าหนูอ้วน <laughs> แต่แท้ที่จริงเขายังท้องอยู่เพียงแค่ช่วงการคลอดของเขานะมันทิ้งช่วงไป เท่านั้นเองทั้งที่ตัวเองก็ดูนะก็มั่นใจว่าท้องแหละมันนมก็ออกท้องก็ใหญ่ห้อยอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายคือประแบบพลาดไปก็คือเอาไปรวมกันแยกเพื่อที่จะลดน้ำหนักกลายเป็นว่าคลอดลูกออกมาแล้วก็โดนเพื่อนในแก๊งเขาอะค่ะแก๊ง จะเรียกจะเรียกว่าอีอ้วนว่างี้แก๊งอีอ้วนกินลูกเลยกลายเป็นว่าพลาดไปเยอะมากก็เลยจะนำประสบการณ์นี้มาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะคะอย่างน้อยถ้าเกิดหนูเขาอายุเยอะแล้วขอให้ให้โอกาสเขาหน่อยสักสองเดือนในการช่วงการคลอดเพราะว่าหนูแต่ละตัวพฤติกรรมไม่เหมือนกันอายุก็ไม่เหมือนกันแต่ละตัวก็คือช่วงการคลอดก็จะไม่เหมือนกันบางตัวก็คลอดเร็วยี่สิบก็มีนะคะไม่ใช่ธรรมดาเลยยี่สิบขึ้นไปก็มี บางตัวก็ทิ้งช่วงอย่างที่ว่าค่ะ สองเดือน สองเดือนกว่าอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก่อนที่เพื่อนๆจะตัดสินใจแยกเขาออกไปหรือว่าเอาไปลดน้ำหนักหรือว่าเอาไปผสมใหม่ ก็แบบเช็คดูให้แน่ใจให้โอกาสเขาถึงสักสองเดือนก่อนแล้วค่อยตัดสินใจนะ ถ้าเกิดมั่นใจว่าเขาท้องก็คืออย่าไปยุ่งกับเขาเลย <laughs> เดี๋ยวจะพลาดเหมือนคอหลอค่ะ ไม่ใช่ว่าพลาดแค่ตัวเดียวนะคะ คือคอกนั้นน่ะ รู้สึกว่าจะกัดลูกไปแบบได้ยินครั้งแรกก็โดนกัดครั้งที่สองก็โดนกัด ไม่ใช่ว่าแม่เขากัดนะคะ ไอ้เพื่อนพวกที่อยู่ในในแก๊งเขานั่นแหละ กัดลูกเขาแล้วก็กิน เพราะว่าไปเห็นกับตาเลยว่า เออ กลายเป็นว่าหนูที่กำลังคลอดลูกคือจุดที่สงสารก็คือเขากำลังคลอดอยู่ทั้งที่รกยังไม่โอเคเลย ไอ้พวกตัวอื่นก็มาช่วยกันแบบไปกินอ่ะ เหมือนจะเอาลูกไปช่วยเลี้ยงว่าแท้ที่จริงไม่ใช่ค่ะ เอาลูกเขาไปกัด มันก็เลยกลายเป็นอุทาหรณ์หรือว่าทำให้เรามีประสบการณ์ในส่วนนี้ก็เลยนำมาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะคะ ในเรื่องของหนูคลอดลูก มันก็ต้องมีอะไรที่ระมัดระวังในการที่จะเช็คท้องเช็คอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราเห็นเขามีนมมีท้องอะไรออกแล้ว หรือว่าเตรียมทำบ้านแล้วก็จดแค่วันคลอดนะคะ อย่าไปทำเหมือนคอหล่อเลย มันจะทำให้สูญเสียส่วนนั้นไป เพราะว่าการที่เราจะทำให้เขาท้องได้อะ มันก็เป็นอะไรที่ยาก มันก็เหมือนกับว่าการที่เราเขาคลอดมาแล้ว ทั้งที่ทำให้เขาท้อง แล้วการที่ทำให้เขาคลอดลูกมาได้ แล้วก็มีลูกให้เราน่ะ มันก็ยากพอๆกัน เพราะฉะนั้นเหมือนเรารักษาลูกเขาไว้ไม่ได้ มันก็ทำให้เราขาดผลผลิตในส่วนนั้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะตัดสินใจหรือว่าทำอะไรเราก็ให้โอกาสหนูก่อนนะคะ เหมือนต่อจากนั้นเลย หลังจากนั้นมีมาคอรอก็ไม่กล้าอีกเลย ก็เลยกลายเป็นว่าให้ให้โอกาสเขาหน่อยอะไรเงี้ย แล้วก็ให้เขาอยู่แบบนั้นแหละ ถ้าเขาอยากก็คิดง่ายๆเลย เออ อยากให้ลูกก็ให้ ไม่ให้ก็ไม่ให้ก็ไม่เอาอ่ะ ก็เขาไม่ให้เนาะจะเอาได้ไง <laughs> ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ กับจริงๆประสบการณ์นี้ก็มาแชร์ให้กับเพื่อนๆโดยตรงก็หวังว่าเพื่อนๆจะนำไปใช้หรือว่านำไปเป็นแง่คิดประจำฟาร์มของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะได้มีประสบการณ์หรืออาจจะไม่มีประสบการณ์เอาประสบการณ์ของคอรอไปใช้แล้วก็ระมัดระวังในฟาร์มของตัวเอง ก็สุดท้ายแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่ดูคลิปจนจบหรือดูไม่จบก็ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ถ้าเกิดสงสัยหรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็โทรมาได้ที่เบอร์คอรอแคแลเลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สี่ สาม ห้า เก้า ศูนย์ เก้า สอง นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ